โยเดวัสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชอบเล่นเกมมือถือทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Dawn Awakening นะท่านผู้ชมนะมันเป็นเกมแบบว่าแนวเอาชีวิตรอดนะครับท่านผู้ชมนะใน โลกที่ล่มสลายนะครับจากซอมบี้แล้วก็หุ่นยนต์นะท่านผู้ชมนะโคตรผสมปนเปบอกเลยว่าเกมนี้นะครับถูกพัฒนามาตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะครับในโปรเจกต์Undrawn นะท่านผู้ชมนะ เนาะก็รู้สึกว่ามันจะเปิดให้ทดสอบเล่นนะครับบนในส่วนของ store จีนนะตอนนี้นะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมก็โหลดมาลองเล่นดูนะครับ login ผ่านเจ้าตัว QQ จีนนะท่านผู้ชมนะเกิดตรึงเกิดตรึงเนี่ยกดเปิดดูดิ โหยมีคนหาของด้วยว่า เอาว่าโคตรึงมีโคแม่งโคตรึงตึงจัดเลยอ่ะ ดูซิดูซิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีของอะไรตรงนี้ด้วยว่ะ โอเค เฮ้ยออมดูซอมบี้ ซอมบี้แม่งตบใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนซอมบี้ตบว่ะเดี๋ยวหมุนตัวกลับก่อนดิ แม่งเอ้ยซอมบี้ เลือดแม่งหายไปหมดเลยฟันซอมบี้สักหน่อยดิ ตัวตรึงก็ตรึง เอาว่ะเอาว่ะ ไปเดินไปต่อเลยฮะ เฮ้ยทำไมมันตายง่ายจังเลยวะ เมื่อกี้นี้ผมเกือบไม่รอดนะครับคนดูนะ เฮ้บอยไปว่ะไปว่ะเดินดูดิแถวนี้มีอะไรมีของอะไรเก็บไหมเนาะแถวนี้เนาะ โกตรึงโกตรึง หาของสักหน่อยนะครับคนดูนะแถวนี้ โอเค เขาเรียกว่าสำรวจสำรวจ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
เฮ้ Come on man มีของอยู่แถวนี้ด้วยว่ะคนดู ลองเก็บดูก่อนนะ เผื่อได้ใช้งานใช้การนะคนดูดูเถอะ เดินสำรวจเดินสำรวจ ตัวตรึงตัวตรึงเดินสำรวจนิดหน่อยครับคนดูนะ ว้าว โอ้ยโอ้โหลูกซอง ผมได้ลูกซองมาใช้แล้วคนดู สบายแล้วรอบนี้ลูกซองมาเลย nice เฮ้ยมีซอมบี้มา ซอมบี้มา โอ้โหมันตบเลย เฮ้ยลูกซองนี้ยิงยากคนดูนะ ยิงยากอยู่นิดนึง เกมนี้มันยิงปืนยากอยู่นิดนึง ต้องฝึกนะนี่ดูจากทรงแล้วฝึกการยิง ยิงเลยอัดหัวมันเป็นซอมบี้ปะเนี่ยทำไมหน้าตาไม่มีเลือดเลย ยิงผ่านหัวไปเฉยเลย เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเกอตรึงเกอตรึง ไปต่อเลยครับ โหลดกระสุนสักหน่อยโหลดกระสุนแบบตึงๆนี่มันให้ไปตาม quest นะท่านผู้ชมนะมันจะมีจุดบอกอยู่นะครับ อันนี้เราก็ไปตาม quest ได้เลยนะครับ เฮ้ยมีหุ่นยนต์ด้วยวะแม่ง จะโดนหุ่นยนต์แดกไหมนี่ เอาว่ะเอาว่ะ ไปฝั่งนี้หน่อยครับ โอเค จะเข้าไปยังไงดูตรงนั้นน่ะ โอ้โหแม่งซอมบี้โคตรเยอะเลย ลงนานี่ ไปเลยดิครับรอบนี้ Scanning area โอเครู้แล้วแหละมันอยู่แถวนี้นะคนดูนะผมต้องเข้าไปนะครับ ลิงก่อนลิงก่อน ถ่ายรูปสักหน่อยก่อนไปนะก่อนเดินเข้าไป <laughs> เผชิญหน้าคนดู ดูของสักหน่อยนี่นะท่านผู้ชมนะ มันเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับมันไม่มีภาษาไทยนะเพราะฉะนั้นแบบจะงงๆหน่อยนะมีอาการงงๆหน่อย โอเค บวกเลยเด็กคนดูกลัวอะไรล่ะซัดเลย1 2 3ยิงไม่ออกโอ้โหโดนตบ4 5เป็นไงล่ะมันมีให้กดกล่องยาดานะคนดูนะกล่องด้านล่าง ผมวางกล่องก่อนเขาเรียกว่ากล่องฮิว โอเค ไปต่อเลยฮะ Come on man ลูกซองสักหน่อยไหม ลูกซองเป็นไงล่ะ ลูกซองเป็นไงล่ะ เอ้ยเว้ยพวกหุ่นยนต์ที่มันไม่ช่วยสู้อะ เฮ้ย ไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันวิ่งมานะกระโดดไปได้ด้วย นี่แล้วมาเจอโรงรถนะมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอเคกดเข้าไปครับนี่มันให้ไปทำ quest นะ โอเคบอกมีปัญหาครับจ่า บอกมีปัญหาครับจ่า นี่เป็นไงล่ะยิงระเบิดไปทีนึงเลย โคตรตรึงโคตรตรึง เอาว่ะเว้ยโอ้โหได้หัวเทียนมาแล้วคนดู nice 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 เอาไปใส่กับรถชัวร์เลยผมว่า เวทแนวนี้ โอเคไม่มีปัญหา นี่นะฮะ มาเอาแบตเตอรี่ตรงนี้นะชัวร์เลย ฝั่งซ้ายนี่ใช่เลยนะครับดูจากทรงแล้วต้องมาเอาแบตเตอรี่ นะดึงแบตเตอรี่ออกโอเค นี่ตรงนี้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 น่าจะมีแบตเตอรี่คนดู ดึงแบตเตอรี่กับน้ำมันออกเรียบร้อยครับหุ่นยนต์แต่นี้ร่วงหมด ไปเลยเด้ไปเลยเด้ เป็นไงล่ะ ได้รถมาใช้แล้วนะดูจากทรงแล้วเนี่ย โคตรตรึงโคตรตรึง โอเค ขับรถออกไปแล้วนะคนดูนะ ไปว่ะไปว่ะ ไปต่อเลยฮะ Easy นี่รับของมาแล้วนะครับ เฮ้ยเจอกับทหารเฉยเลยว่า ขี่มาเจอทหารเฉย พอเข้าไปดานี่ นี่เฮ้ยยิงไม่ให้เข้าไปด้วย โดนขู่แล้ว
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
ตอนนี้ เชสเข้ามาในเมืองแล้วว่าคนดูเข้ามาทำ quest นะฮะ เอาว่ะเอาว่ะ ไหนมันให้ทำ quest อะไร โอเค นี่เริ่มให้ทำ quest แล้วนะคนดูนะแถวนี้ ไปสิไปสิ มี quest อะไรให้ผมทำครับบ้างครับพี่ คุยสักหน่อย ตัวตรึงนี่คุย quest นะครับมีคนมาอยู่แถวนี้เต็มเลย Nice เอาว่ะเอาว่ะ ภาพแม่งสวยจัดเลยอะใช้ได้อยู่นะคนดูแต่ว่ารู้สึกว่าเกมมันล็อกไว้แค่30 frame rate นะครับ เกินกว่านั้นไม่ได้นะคนดูนะ เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่าเมืองตรึงเมืองตรึง easy easy นี่มีคนหมอพาเดินดูเมืองนะคนดูนะ นี่ต่อไปเราก็ทำ quest นะครับวิ่งตาม quest เลยนะมันจะมีบอกนะครับให้เราไปตรงไหนนะจุดไหน เราก็ทำตามวิ่งตาม quest ได้เลย โคตรึงโคตรึง โอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็น scanning นะท่านผู้ชมนะ เฮ้บอย นี่มันพามาบ้านแล้วนะท่านผู้ชม นี่มันน่าจะเป็นในส่วนของโหมดที่พักอะไรพวกนี้นะฮะ โอเค โอ้พาไปทำธุระตรงนู้นตรงนี้นะบนบ้านโอเคเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนกันนะครับว่ามันมีอะไรด้านบน ตัวตรึงออกมารับ quest ข้างนอกหน่อยนะท่านผู้ชมนะโอเครับไปผ่านทางจ้าไปเลยดิ เออภาพแม่งดีภาพคือดีอ่ะคนดูนะ ดูสีดูสี ก็หมอนแมน เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ อันนี้ผม cast ดึกนะโอ้ยไม่ง่วงนอนแต่ว่าเวลา cast เกมดึกๆนี่ มีอะไรหรือเปล่าตรงนี้โอเคคุยสักหน่อยคุย quest คุย quest โอเค ไปไหนต่อฮึ Nice นี่นะฮะท่านผู้ชมนะรำลึกความหลังสักหน่อย มันจะเริ่มเป็นแนวเนื้อเรื่องแล้วนะ แรกๆมันจะเป็น tutorial นะครับ โอเค ทำ quest เรื่อยๆนะคนดูนะ อันนี้น่าจะรำลึกถึงคนที่ตายไปนะครับ What the heck man โกตรึงโกตรึงโอเคนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะฮะในส่วนของเจ้าตัวเกมAwaken นะฮะท่านผู้ชมนะ เจ้าตัวเกมDawn Awaken นะครับก็ไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยาย ใต้คลิปนะฮะท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาได้นะครับแล้วผมจะทิ้งลิงก์โหลดไปให้นะฮะก็เป็นแนวแบบว่าเอาชีวิตรอดนะตอนนี้เขาเปิดในส่วนของทดสอบนะครับในเซิร์ฟจีนก่อนนะครับไทยเขายังไม่เอาเข้ามานะฮะท่านผู้ชมนะยังไงก็ต้องรอนะใครที่แบบว่าอยากไปลองเล่นก่อนก็ไปเล่นกันได้นะย้าย store ไปที่ประเทศจีนแล้วก็โหลดตัวเกมนี้มาได้เลยนะครับหรือว่าโหลดแบบ APK ก็ได้ลิงก์อยู่ในล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าต้องใช้เจ้าตัวรหัสWeChat ในการล็อกอินเข้าไปหน่อยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมสำคัญนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น RoV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal Overwatch 2 Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม 24 ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานออนไลน์ Official ถึง 300,000 คนโดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าเติมปกติในเกม 5-10% เลยก็ว่าได้นะครับไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเว็บเติมเกมราคาถูกลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปจ้าสำหรับวันนี้พี่โคกตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเขอตรึงเขอตรึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดาเด้อสุดหล่อ Easy.
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว